สวัสดีครับ วันนี้เราก็เจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะเอากิ่งไม้ออกจากทางครับผม เพราะว่ามันยื่นออกไปทางครับ เราต้องไปตัดออกครับท่านผู้ชม ไป ไปท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะไปตัดกิ่งไม้ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยครับผม ได้โอกาสพอดีก็ตัดออกครับ แล้วผมเห็นไหม มันยื่นออกมาจากทางครับผม เดี๋ยวตัดออกจากอีกกิ่งหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับผม ขึ้นไปตัดกิ่งนี้ออกครับ กิ่งที่ยื่นออกจากทางครับ กิ่งออกนี่
นี่ นี่ ตัวมันหย่อนมานี่เออ
นี่แหละ
เออ นี่ นี่ ตัดกิ่งนี่ นี่ นี่ กิ่งเดียวนี่
เอามีดก่อน
มีดมันบ่เข้าดอก
เดี๋ยวก็ได้ ตัดให้ผมด้วย นี่ขึ้นไป ดูนี่ได้ขึ้น
เออ ตัดกิ่งเดียวนี่แหละ เออ ยืนงามน่ะก็ตัดถึงแหละ เออ นี่แหละ ตัดกิ่งเดียวนี่แหละ ค่อยๆ มันหักหย่อนลง
ดูกล้อง ดูกล้อง ส่อง
เออ เฮ้ย ตัดกิ่งน้อยพุ่นมันยากขาด เลื่อยบ่ค่อยคม ค่อยๆ ให้มันหักลงเด้อ กูต้องยืนตรงไหนนี่ จะหักใส่หัวกูดิ เอา เอา ค่อยๆ หักลง ค่ารถเขาผ่านมามองดูรถด้วย ค่อยๆ ลง เออ เอา เออ มาตัดลงบัดนี้ แค่นี้ก็ได้ละมั้ง ทางนู้นบ่ย้อนแรงคือตัวนี้
หน่อยไหมเนี่ย หน่อยกินเดียวเนี่ย เอามีดมาแม่
เว้ย ฟันบ่ได้ กินหน่อยไหน
นี่ มันก็ยื่นออกไปทางเดียวเลยอะ
หักเลื่อยปาดออก โอ้โห
มีดเลยมะ
โอ้ย คันมึงสิเอาตัวนั้นออก มึงเอาตัวนี้กัน ขึ้นมาอีก นี่ นี่ กิ่งนี่
เอามา
มีดมันบ่ค่อยคม เรื่องของเรื่อง เอ้า เซาะก็เซาะ ตัดแม่ตัวนี้
ตัดไปกิ่งเดียว
เออ อันถือลงมาผีนี่
อันเอาเลื่อยมันก็ได้
นี่ จากสิกอไว้อยู่ใช้เรื่อยๆ ไป
กล้องมา ครับ เหลืออีกกิ่งหนึ่งครับ กิ่งเดียวครับ กิ่งน้อยๆ ครับท่านผู้ชมนะ ดู ดู ดู
นี่แหละ ตัดแต่กิ่งตัวนี้ บ่ต้องตัดออกเบิด กิ่งเดียวพอ
สอง สอง นี่แหละ
อ๋อ เออ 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 กิ่งเดียวนั่นแหละ บ่ต้องเก็บยากเลยตัวนั้น เรียบร้อย หารถเขาไว้ยังดอก เอาไว้ทะลุดอกมัน จริง ตัดกิ่งมันบัดนี้ จะได้ขึ้นเบิ่งไปหน่อย
ยังมีฟันเนาะ
หมด เห็นมันเบาแค่ ตัดมันขึ้นหน่อย แต่ว่าดอกมันสวย
เอาดูกล้องเด้อ ดูกล้อง ดูกล้องเลย
เก็บเลย ดูลงลง รถเขามา
โอเคครับผมท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้ตัดกิ่งออกแล้ว ดูครับผม โล่งเลยครับ เราต้องตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดก็ยื่นออกไปทางเยอะ รถวิ่งมาก็จะถูกหลังคาหลังอะไรรถของเขาครับ นี่ครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็ภารกิจสำเร็จแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย